การผูกกิ๊บ สายหน้าตีเหยื่อปลอมมือใหม่ควรดูครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เจอเจอกับผมอีกแล้วครับช่องบ่าวรันไทบ้านครับผมวันนี้ก็ อีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ก็จะมาสาธิต การผูกกิ๊บตีเหยื่อปลอมนะครับผม ให้นานะ เอฟ ซี ที่ทักเข้ามาถามนะครับผมว่า นารัน สอนผูกกิ๊บตีเหยื่อปลอมให้หน่อยครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จัดให้แล้วครับผม
Okay.
ผูกง่ายๆครับผม ก็ ฝาก เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมกับมือใหม่ครับผม ในการผูกกิ๊บตีเหยื่อปลอมนะครับผม สายที่ใช้ก็สามสิบปอนด์นะครับผมตอนนี้ผมใช้สามสิบปอนด์นะครับผมประมาณนี้ครับผมตีช่อนข้างทาง นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ไปไปดูกันเลยครับผม ก็ นะครับผมกิ๊บ สายช็อกลีดนะครับผมสายหน้า อันดับแรกก็ สอดเข้าไปเลยครับผมสอดเข้าไป หนึ่งรอบ นะครับสอดเข้าไปก่อนหนึ่งรอบนะครับผม สอดอีกรอบนะครับผม สองรอบ นะครับสองรอบ นะครับก็จะได้ขึ้นมานะครับผม ก็จะได้ขึ้นมาเป็นห่วงนะครับผม แล้วก็ ปลายสาย ปลายสายให้ให้ลงข้างล่างสายเมนนะครับผม เอานิ้ว โป้งตวัดขึ้นมานะครับผมเนี่ยครับมันจะจะได้ตรงนี้จะได้เป็นสอง สอง สองห่วงนะครับผม ก็ นะครับผมประมาณนี้ครับผม เอานิ้วโป้งกดไว้นะครับผมเนี่ยก็จะมาประมาณนี้นะครับผม ก็ให้ตวัด สามรอบนะครับผมสาม สามรอบหนึ่ง สอง สาม นี่ครับประมาณนี้ครับผมสามรอบ สามรอบก็โอเคนะครับผม เนี่ย แล้วก็ปลายสายก็สอดเข้าไปตรงตรงสองห่วงนะครับผม นี่ครับผม แล้วก็เอานิ้วชี้ จับไว้ จับปลายสายไว้ นิ้วชี้จับปลายสายไว้ กดไว้ แล้วก็ดึงครับผม นะครับดึงดึงดึง ดึงสาย นะครับผม นะครับผม เห็นชัดไหม อืม ครับดึงสายให้ให้แน่นนะครับผม ใช้คีมนะครับผมใช้คีม จับแล้วก็ดึง จะลูดเข้ามานะครับผม แน่นนะครับผม เนี่ย เห็นชัดไหมครับ นะครับ ก็ ไล่ดึงให้แน่นนะครับผม ดึงให้แน่นเลย นะครับ ดึงให้แน่นเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม นะครับไม่หลุดครับผม ไม่มีหลุดนะครับผม แล้วก็ ตัดปลายสายทิ้งนะครับ ตัดปลายสายทิ้งนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ถ้า เอาไปลองทำดูนะครับผมกับมือใหม่นะครับผมกับ นานาที่เข้ามารับชมก็ฝากคลิปด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่อง บ่าวรันให้ด้วยนะครับผมนี่ครับผม แต่ส่วนตัวผมก็ใช้ เงิน เงินนี้นะครับผม นะครับผม โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ เนี่ย นี่ครับผม นะครับผม ก็ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมกับช่องบ่าวรันไทบ้านนะครับผม นี่ครับผม วิธีการ ต่อกิ๊บสายหน้านะครับผมตีเหยื่อปลอม โอเคครับผม สุดท้ายก็ ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม ก็คลิปหน้าก็จะหา คลิปดีๆมานำเสนอให้ เอฟ ซี และผู้ที่เข้ามารับชม ได้รับชมนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม